ตอนแรกเนี่ยเห็นตารางโปรแกรมตอนต้นซีซั่นทุกคน แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าแบบเวลาเนี้ยเตะตีสองตีสามเนี่ย อีเวนต์มันจัดยาก มันจัดลำบาก มันจะไปยังไง เออ น่าเห็นใจ ตอนนี้เหรอ ดีแล้วตีสองตีสามนี่แหละ เวลาดีเลยยามไทม์เผื่อแบบมันไม่ไหวอะไรก็นอนดูคนเดียว อยากอยู่เงียบๆคนเดียว แล้วถ้าจบมาตีสี่ตีห้านอนไม่หลับตื่นไปออกกำลังกายนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับยุ้ยนะคะ ทุกคนในวันที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ อ่ะ ไปดูความพร้อมกันหน่อยนะคะ ไหวไหมวันนี้ลิเวอร์พูลสามนาฬิกาในการเล่นในบ้านแอนฟิลด์รับการมาเยือนอาร์เซนวิลล่าค่ะตอนนี้ภาพรวมลิเวอร์พูลไม่ดีอย่างที่เราทราบกันดีนะคะ แพ้มา หก จาก เจ็ด นัดหลังสุดรวมทุกรายการ แล้วก็แพ้ในบ้านมาแล้ว สอง เกมติด คือการแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดและคริสตัลพาเลซส่วนทีมของอาร์เนอร์เองเนี่ย ถามว่าชัยชนะในเกมนี้จำเป็นไหมสำหรับยุ้ยมองว่า โอเค ถ้าชนะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะมันจะดึงโมเมนตัมของทีมกลับมา แล้วก็จะเป็นการหยุดสถิติ เพราะถ้าอาร์เนอร์ยังแพ้อยู่มันจะกลายเป็นสถิติแพ้ ห้า นัดรวดในลีกครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ คือหลังจากในเกมคาราบาวคัพที่แพ้คริสตัลพาเลซมาแบบโอ้โห หมดรูปเลย สาม ประตูต่อศูนย์นะคะ โอเค อาจจะมีคนดราม่าว่าเหลือผู้เล่น สิบ คน แต่ยุ้ยอะไม่เลย เพราะว่าอะไร ก็คือแพ้ตั้งแต่ สองศูนย์ แล้วจ้ะ สิบเอ็ด คนก็แพ้ เพราะว่าอาร์เนอร์เขาเลือก rotation กันแบบนั้น และในเมื่อเขาเลือกที่จะ rotation พักผู้เล่นถึง แปด คน นั่นหมายความว่าเกมหลังจากนี้เขาก็ต้องรับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นตามมาด้วยเหมือนกัน ส่วนอาร์เซนวิลล่าเนี่ยฟอร์มแรงมากๆ ชนะรวดมา สี่ เกมติดต่อกันในลีก เออว่าไปเจ้าบ้านแพ้ สี่ นัดติดต่อกันในลีก ผู้มาเยือนชนะ สี่ นัดติดต่อกันในลีก เพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจเต็มเปี่ยมมากๆ แยบเล่าฟังก่อนละกันว่ายุ้ยอยากไปส่องดูของ community แฟนแอสตันวิลล่าว่าเออเขามองกันยังไง อันนี้ไม่ใช่ในไทยนะคะ ก็ก็เป็นที่อังกฤษเขาก็ให้ว่าเขามั่นใจมากๆ ว่าเขาเนี่ยจะสามารถมาชนะลิเวอร์พูลได้ สาม ประตูต่อหนึ่งกลับมาดูความพร้อมลิเวอร์พูลกันก่อน ความพร้อมลิเวอร์พูลวันนี้เนี่ยโอเคอาร์เนอร์บอกเรียบร้อยแล้วนะคะว่ากราฟเนี่ยนะมีโอกาสในการที่จะกลับมาเป็น line up ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้แน่ๆเนี่ยนั่นก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักแล้วก็เคอร์ติสโจนส์ที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บ ฟริมปงเนี่ยพักยาวแน่นอนอยู่แล้วนะคะ หก สัปดาห์ ส่วนสถานการณ์หนึ่งที่ดูแล้วน่าจับตามองคือเรื่องโมซาลาห์เพราะว่าเดี๋ยวจะมีโปรแกรมที่ไปรับใช้ชาติใน Africa Cup of Nations แต่หลายคนบอกว่าไม่เป็นไร ลองดูเผื่อโมไม่อยู่จะได้ลดความเกรงใจกัน และเมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็น line up ที่มาจากการที่สื่อเขารวมใจกันเนาะแล้วก็วิเคราะห์มองไปในทิศทางเดียวกัน ถึงแท็กติกแล้วก็ตัวผู้เล่นที่อาร์เนอร์ควรจะเลือกใช้ แต่ถ้าเกิดเรามาดูเรื่องแนวทางในการจัดทีมณวันนี้เองเนี่ยก็ต้องดูแล้วเขาก็คาดกันว่าเราคงไม่ได้เห็น สี่ สี่ สอง นะคะ ก็คงจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม ตามสไตล์ของอาร์เนอร์ต่อไป ก็จะเน้นให้โซโบสไลกับ วี เอส เนี่ยเดินเกมแดนกลาง ปีกขวายังไงก็ซาร่าจะได้ออกสตาร์ก่อนเคียซ่าอยู่แล้ว ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าเคียซ่าได้ลงไปเต็มๆในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ ส่วนฝั่งซ้ายก็ต้องเป็นโคดี้กักโป และหน้าเป้าเป็นอูโกเอกิติเก้ค่ะ แต่แบ็กซ้ายเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนึ่ง line-up ที่มีความไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าอยู่ไปตามมา สี่ห้า เจ้า ก็ปรากฏว่า สาม เจ้าเนี่ยให้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันแต่อีก สอง เจ้าเนี่ยให้มิลอสเคอร์เคชแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าเคอร์เคชเนี่ยลงเล่น เก้าสิบ นาทีในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะส่วนทางฝั่งของโรโบเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนตัวออกตอนนาทีที่ หกสิบเจ็ด line-up เนี่ยถามว่ามันจะเป็นไปได้แบบไหนเนี่ยเขาคาดการณ์กันมานะคะมี สอง รูปแบบหลักๆ แบบแรกเลยก็คือกราฟฟิตเต็มร้อยนะคะ แล้วก็โรโบได้ลงสนาม เน้นผู้เล่นที่มีประสบการณ์เอาความชัวร์ไว้ก่อน ใช้โรเบิร์ตสันแทนเคอร์เคชแล้วก็คืนโครงสร้างแดนกลางคลาสสิกแบบ box to box เพราะฉะนั้น line up combination แรก สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลลี่คู่เซนเตอร์อีบูกับฟานไดนะคะแบ็กซ้ายเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันและแบ็กขวาเป็นคอนนอร์แบรดลีย์นั่นหมายความว่าอาร์เนอร์จะได้ใช้ประสิทธิภาพจากโดมินิกโซโบสไลได้อย่างเต็มที่ในการยืนกลางกับไรอันกาเฟนแบชขณะที่แผนเกมรุกก็จะเป็นฟลอเรนเวียสนะคะทำเกม support โมเมซาร่าฝั่งขวาเหมือนเดิม ฝั่งซ้ายก็จะเป็นโคดี้กักโปหน้าเป้าอูโกเอกิติเกส่วน scenario ที่ สอง ที่เราคาดการณ์กันนะคะ ก็คือว่าถ้ากราฟยังไม่ฟิตและก็จะใช้เคอร์เคชลงสนามอย่างต่อเนื่อง ก็ถ้าเกิดเป็น combination ประมาณนี้เนี่ยก็จะเน้นพลังแล้วก็ความเร็ว ลดความเสี่ยงนักเตะบาดเจ็บซ้ำแล้วก็จะเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่คุมจังหวะแดนกลางแทน line up ออกมาก็จะเป็นแบบ compact midfield สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลลี่แบ็คขวาคอนนอร์แบรดลีย์แบ็คซ้ายมิลลอสเคอร์เคชคู่เซนเตอร์อีบูกับฟานไดกลางเป็นแม็กอลิสเตอร์และโดมินิกโซโบสไลขณะที่เกมรุกนะคะฟลอเรนเวียสก็จะทำเกม support ซ้ายกักโปขวาซาลาหน้าเป้าอูโกเอกิติเกค่ะคือจุดเด่นเนี่ยแน่นอนว่าแดนกลางก็จะนิ่งขึ้นด้วยแม็กอลิสเตอร์นะคะ แล้วก็เคอร์เคชเนี่ยมีพลังในการไล่ press สูง แต่ว่าจุดเสี่ยงก็คืออาจจะขาดความสร้างสรรค์ในแดนกลางเมื่อเทียบกับไรอันกาเฟนแบชค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับแผนนี้ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะคะ ใครจะได้มีโอกาสลงไปตัวจริงก็ลองส่งมาคุยกันดู ทีเนี้ยเอ่อ key man ของฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยความน่าสนใจคือไปตามจากที่ไหนๆก็ยังคงให้เป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์โมซาลาห์เนี่ยยิงกับ assist รวมกัน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้งในพรีเมียร์ลีกนะคะกับลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นเหลือครั้งเดียวก็จะไปทำสถิติทาบกับเวนรูนี่ส่วนฟลอเรนเวียสเนี่ยเขาก็เชื่อว่าในเรื่องของความสร้างสรรค์เกมที่เป็นหัวใจในการเปลี่ยนผ่านเร็วนี่ก็น่าสนใจ ซึ่งล่าสุดเนี่ยอย่างดิมิทาเบอร์บาตอฟเองนะคะเบิร์ฟเองเขาก็ให้สัมภาษณ์คุยประมาณว่าคือให้ใช้ ฟลอเรนเวียสคือเขามองว่าเวียสเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว ถ้าคุณให้เวลาและให้โอกาสกับเขาเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นลูก้าโมดิชได้ ความตลกก็คือไปอ่านคอมเมนต์ในแฟนบอลต่างประเทศก็บอกว่าอ้าวอย่างนี้เวียสก็ย้ายมาผิดทีมมาดีแกต้องไปมาดริดหรือเปล่า อ้าว เป็นกันอย่างนั้นได้ ทีนี้ค่ะ เขามีผู้เล่นที่โดดเด่นของแอสตันวิลล่าที่ลิเวอร์พูลต้องระมัดระวังใครเป็นพิเศษ โอเค คนแรกมอร์แกนโรเจอร์สค่ะนะคะวัย ยี่สิบสาม ปี มอร์แกนโรเจอร์สเองเนี่ยปีนี้มีส่วนร่วมกับประตู สาม จาก สี่ เกมในพรีเมียร์ลีกล่าสุด ยิงใส่สเปอร์สแล้วก็สร้างปัญหากับแนวรับแมนซิตี้ได้อย่างชัดเจน จุดเด่นคือการเลี้ยงกินตัวและ speed ในพื้นที่กว้างนะคะ ถ้าเป็นแบ็คขวาลิเวอร์พูลอย่างแบรดลีย์เติมสูงก็กลายเป็นว่าจะเปิดหน้าให้เข้า half space ได้ง่าย ขณะที่กองหน้าอย่างโอลิวัตกินส์เองเนี่ยถึงแม้ว่าหลังๆค่า เอ็กซ์ จี จะดูตกลงไปนะคะ แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในคนที่น่าจับตามองอยู่ค่ะ คือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงในเกมล่าสุดนะ แต่ความมีประโยชน์ของเขายามที่ไม่มีบอลเนี่ยวัตกินส์ก็คือเป็นศูนย์หน้าที่วิ่ง press หนักแล้วก็ฉลาดในการเล่นบอลมีสถิติสร้างโอกาสจาก open play สูงเป็นอันดับต้นๆของทีม และการเคลื่อนที่หลอกแนวรับก็อาจจะสร้างปัญหาให้คู่เซนเตอร์อย่างฟันไดกับโกนาเต้ได้ เพิ่มอีกคนนึงละกันนะคะ ในตำแหน่งเกมรับอย่างแมตตี้แคชค่ะแมตตี้แคชแบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีคนนี้ก็น่าสนใจเพราะว่ายิงไปแล้ว สอง ประตูในฤดูกาลนี้ และความสำคัญของแมตตี้แคชเนี่ยมักจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกของวิลล่าก็เริ่มจากการสลับบอลออกข้างให้เขาได้ cross หรือว่ายิงเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีจอห์นแม็กกินส์นะคะดอนเยลมาเล่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจเหมือนกันของทางแอสตันวิลล่าทีนี้สื่อเขาคาดการณ์กันอย่างไรเสียงแตกมาก มีทุกสกอร์ สองหนึ่ง ก็มา สองสอง ก็มี แล้วก็ลิเวอร์พูลแพ้นะคะ สอง ประตูต่อหนึ่งก็มีเหมือนกัน จนแบบหลายคนคอมเมนต์น่ะ คือยุ้ยอยากให้สกอร์ สองหนึ่ง ไปเยอะมาก จนหลายคนว่าคุณยุ้ยพัก สองหนึ่ง ก่อน โอเค งั้นยุ้ยพัก สองหนึ่ง ก็ได้ แต่เกมเนี้ยไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะเก็บ clean sheet นะ แล้วก็เล่นในบ้านแอนฟิลด์หลายคนบอกว่าคุณยุ้ยไม่เคยให้ทีมแพ้เลย ใช่ยุ้ยไม่เคยให้ทีมแพ้เลย แต่ยุ้ยคิดว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเสมอแอสตันวิลล่าอย่างน้อยเสมอก็ยังพอดึงความมั่นใจมาให้ก่อนนะ ส่วนตัวยุ้ยให้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะคะ ทุกคนล่ะคะคิดว่ายังไงบ้าง line up จะประมาณไหน และคิดว่าเกมนี้จะกลับมาได้แล้วหรือยังหรือว่าช่วงนี้ใครบอกว่าให้กลับฝั่ง หลายคนบอกว่าไม่กลับฝั่งนะจ๊ะ เพราะงานนี้ไม่ได้เป็นเรือเล็กที่ควรออกจากฝั่ง แต่กลายเป็นเรือสำเภาที่นู่นไปไกลแล้วจะอ้อมแหลมกูดโฮปแล้ว ตอนนี้คือออกทะเลยาวเลย ยังไม่มีกำหนดกลับเลย จะดูกันไหมคะ วันนี้ตีสามส่งมาคุยกันค่ะ